สิบล้านแล้วครับ ขอบคุณครับขอบขอบคุณครับ
พี่พี่พี่ครับพี่พี่
นี่คุณ คุณทำอะไรของคุณเนี่ย
พี่ครับ ชุดที่พี่ใส่อยู่อ่ะ ผมขอเช่าไปใส่หนึ่งวันได้ไหมครับพอดีว่าผมต้องไปงานเลี้ยงรุ่นนะครับพี่ ถ้างั้น ผมให้พี่หนึ่งพันบาทแล้วกันนะครับ
เจ้านายครับ เจ้านายไปเชื่อมันนะครับผมคิดว่ามันต้องเป็นพวกมิจฉาชีพแน่เลยครับ
ไม่ใช่นะครับพี่ไม่ใช่นะครับ ผมขอร้องเลยนะครับพี่นะ
ออกไป เจ้านายครับ เจ้านายไปเชื่อมันนะครับ คนอย่างพวกมันเนี่ยมันเจอมาเยอะแล้ว
ถ้างั้นเอาแบบนี้พอดีว่าในรถของผมมีชุดอยู่เดี๋ยวคุณขึ้นไปบนรถผมก่อนแล้วกัน
จริงเหรอครับพี่ ถ้างั้นขอบคุณพี่มากเลยนะครับ
เจ้านาย เจ้านายจะไปช่วยมันทำไมครับ
เอาเถอะนะนายไม่ต้องพูดละรีบขึ้นรถเถอะ
ครับ
เออนี่น้องน้องแค่จะไปงานเลี้ยงรุ่นทำไม น้องต้องรีบร้อนขนาดนี้ด้วยล่ะ
คือแบบนี้นะครับพี่ พอดีว่าวันนี้เนี่ยตอนที่ผมกำลังส่งอาหารอยู่ ผมได้รับข้อความแจ้งมาว่า จะมีงานเลี้ยงรุ่น ที่จริงแล้วเนี่ย ผมก็ไม่อยากไปหรอกนะครับ แต่ว่า คนที่ส่งข้อความแจ้งมาให้ผมเนี่ย เธอเป็นผู้หญิง คนที่ผมแอบชอบมาตั้งนานแล้ว ผมได้ข่าวมาว่าเธอมีแฟนแล้วนะครับ และที่สำคัญเนี่ย แฟนของเธอก็รวยแล้วก็ ฐานะดีด้วย ผมก็เลยอยากจะแต่งตัวให้มันดูดีหน่อยอะครับ เพื่อที่จะได้ไปเจอเธอครั้งสุดท้าย
อ๋อ แบบนี้นี่เอง ถ้างั้นเดี๋ยวพี่ไปส่งน้องแล้วกัน
เจ้านายครับแต่ว่า
เอาเถอะนาไปส่งน้องเขาหน่อย
ครับ
พี่ครับ ผมขอบคุณพี่มากเลยนะครับ
ฟีฟ่า ทางนี้
นั่น ไม่ได้เจอกันนานเลยนะ
ใช่ ไม่ได้เจอกันนานเลยเนาะ นั่งลงก่อนสิ
ครับ เอ่อ แล้วเพื่อนคนอื่นน่ะ
ฟีฟ่า ที่จริงแล้วงานเลี้ยงรุ่นในครั้งนี้ มีแค่เราสองคนเองนะ ถ้าเกิดว่าฉันไม่บอกนายว่ามีเพื่อนคนอื่นมาด้วย ฉันก็คงจะหลอกคนอย่างนายออกมาไม่ได้หรอก นายยังจำได้ไหมว่าตอนสมัยเรียน ฉันเคยเขียนอะไรไว้ให้นายในเฟซชิพของนายบ้าง ฉันเขียนว่าถ้าเกิด
ในอนาคต ถ้าฉันยังไม่ได้แต่งงาน
ฉันจะแต่งงานกับนาย
นั้น ผมต้องขอโทษด้วยนะครับ
ฟีฟ่า เดี๋ยวก่อนสิฟีฟ่า
นั่นครับ นั่น ถ้าเกิดว่าตอนนี้ ผมทำอาชีพเป็นแค่คนส่งอาหาร คุณ ยังจะชอบผมอยู่ไหมครับ
นี่ฟีฟ่า ฉันมีอะไรบางอย่างจะให้นายดูด้วยนะ นายลองดูนี่สิ โอ๊ยเอ้ย คุณคะคุณ ช่วยฉันด้วยค่ะช่วยฉันด้วยฉันปวดท้องมากเลยค่ะ
คุณครับแต่ว่าผมต้องรีบไปส่งอาหารก่อนนะครับ
นะคะคุณฉันไม่ไหวแล้วจริงๆอ่ะฉันใกล้จะคลอดแล้วค่ะคุณรบกวนคุณช่วยพาฉันไปส่งโรงพยาบาลหน่อยนะคะนะคะคุณ
เออ เออถ้า ถ้างั้นก็ได้ครับเดี๋ยวผมไปส่งคุณที่โรงพยาบาลก่อนก็ได้ครับ ค่อยๆนะครับ
โอ๊ย
ฟีฟ่า สมัยตอนที่เราเรียนด้วยกัน นายก็เป็นคนดี ชอบช่วยเหลือเพื่อนมาโดยตลอด ถึงแม้ตอนนี้ นายจะเป็นแค่คนส่งอาหาร แต่นายก็ยังเป็นคนดี ชอบช่วยเหลือคนอื่น เหมือนเดิมไม่เคยเปลี่ยนเลยนะ เมื่อก่อน ฉันเคยบอกกับนายว่า ถ้าเกิดในอนาคต ฉันยังไม่ได้แต่งงาน ฉันจะแต่งงานกับนาย ถ้างั้น ฉันขอถามคำถามนี้กับนายอีกครั้งแล้วกันนะ นายจะยอมเสียโอกาสแบบนี้เป็นครั้งที่สองไหม
คือผม แต่งครับ
สมัยนี้ผู้ชายดีๆมันหายาก ถ้าเราเจอแล้วก็อย่าปล่อยให้หลุดมือนะ <laughs>